อาจารย์ดาค่ะรองคณบดีคณะเทคโนโลยีอาหารนะคะอาจารย์จะสอนในรายวิชาจุลชีววิทยาทางอาหารแล้วก็เทคโนโลยีเครื่องเดื่มนะคะ เราทุกคนเนี่ยใครมีปัญหาอะไรสามารถที่จะติดต่อสอบถามหรือว่าทักอาจารย์มาได้นะคะทุกช่องทางค่ะสิ่งที่สำคัญในช่วงเวลานี้ทุกคนอย่าลืมทำสุขภาพให้แข็งแรงนะคะมาออกกําลังกายกันค่ะที่สนามเทนเนิสของมหาวิทยาลัยรังสิตอยู่ที่อาคาร10ชั้น11นะคะเชิญค่ะห่วใ่ทุกคนรักนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์กิกมโกมลีราจารุวันหัวหน้าสาขาธุรกิจอุตหกรรมอาหารคณะเทคโนโลยีอาหารอาจารย์มีความเชี่ยวชาญทางด้านผลิตอันเบเกอรี่เด็กๆคนไหนสนใจมาพูดคุยกันได้นะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดีครับอาจารย์ชื่ออาจารย์นัทเทพพัทีนะครับเรียกว่าอาจารย์นัทเฉยๆก็ได้นะครับก็ปัจจุบันอาจารย์เป็นหัวหน้าสาขาเทคโนโลยีอาหารนะครับแล้วก็ อาจารย์สอนในรายวิชาเรื่องของกระบวนการแปรรูปอาหารนะครับแล้วก็ในเรื่องของอความปลอดภัยของอาหารแล้วก็ในเรื่องของการควบคุมคุณภาพอาหารด้วยนะครับก็นอกจากนี้นะครับอาจารย์ยังทําวิจัยในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์นะครับถ้านักศึกษาคนไหนมีความสนใจนะครับก็ยินดีที่จะเข้ามาร่วมงานด้วยกันนะครับสวัสดีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธลิตอภิสิธทธิ์งศมหรืออาจารย์โอม อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีอ,อาหารอาจารย์จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านการออกแบบเครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้ในการแปรรูปอาหารรวมถึงการออกแบบลายในการผลิตอาหารแล้วเจอกันครับวัสดีค่ะอาจารย์ตุ้ยสศินินทล้วนะคะเราจะเจอกัน สวัสดีค่ะอาจารย์ชื่ออาจารย์ดรพิชยาภูธินุตนะคะหรือเรียกว่าอาจารย์ขีนก็ได้นะคะอาจารย์เป็นอาจารย์ประจาคณะเทคโนโลยีอาหารค่ะแล้วก็ในส่วนของความเชี่ยวชาญนะคะก็คืออาจารย์สอนเกี่ยวกับเคมีอาหารแล้วก็การวิเคราะห์อาหารนะคะรวมทั้งโภชนาการอาหารด้วยอีกตัวหนึ่งที่มีความสนใจก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพนะคะวันนี้ก็มีความยินดีมากเลยที่ได้มีโอกาสมาต้อนรับนักศึกษา น้องใหม่ทุกคนนะคะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนอาจารย์ชื่ออาจารย์ฐานวีลอยแก้วนะคะหรือยุทธสั้นวาอาจารย์ก็ได้อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำสาขาธุรกิจอุตสาหกรมอาหารคณะเทคโนโลยีอาหารค่ะแล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ในการดูแลบริหารจัดการร้านกาแฟตะวนันซึ่งเป็นร้านค้าของวิทยาลัย จหนายทั้งเครื่องดืม่มและพิธานอาหารที่ได้จากการวิจัยของคณาจารย์และนักศึกษาะคะ่ะอาจารย์จบมาในสาขาเทคโนโลยีอาหารและก็สาขาบริหารธุรกิจการจัดการการเป็นผู้ประกอบการถ้านักศึกษาท่านใดสนใจที่จะเข้ามาพูดคุยและเปลี่ยนความรู้กับอาจารย์ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีครับอาจารย์ชื่อดร์นัทพงศ์ีชาพันธ์นะครับหรือเรียกขั้งปนว่า อาจารย์นัทนะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ประจําสาขาเทคโนโลยีอาหารนะครับมีความเชี่ยวชาญด้านเอมัลชันนะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีน้ํากับน้ํามันผสมอยู่ด้วยกันนะครับอย่างเช่นนมนะครับมายองเสนสเนยทีย่ยำนะครับก็ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ด้านนี้ก็มาคุยกับอาจารย์ได้นะครับยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีค่ะ ีนงสาสุมาลีเกาีเรียนนะคะชื่อเล่นชื่อพี่ยุย้ยเป็นในภาคณะเทคโนโลีอาหารค่ะนั่งอยู่ชัน้นสตึกค่ายทักหนึ่งนะคะ้น้องมีปัญหาอะไรมาปรึกษาพี่ได้ค่ะ